และนี่มันคือเรื่องจริงที่เราไม่คิดว่าจะได้เห็นกับตา และแล้วผลงานของไอเด็กตกรถวันนั้น ทุกคนรู้ไหมว่า วันนี้น้องลงไปเล่นน้ำแล้วก็เล่นอยู่แบบนั้นแหละ เฮ้ย เราก็มันจะเล่นอะไรนักหนาก็ดุไปทีนึงนะ สรุปสิ่งที่น้องได้ขึ้นมา คือไข่นกนั่นเอง
เอามา ตังเอามาลูก เอามา เอามาเร็วไปไป โอ้โห ตุงตังเก่งมากโอ้โห
หารู้ไหมว่า เฮ้ยเขาหาจนเจอทั้งสามฟองอ่ะ แล้วเขาก็เอาขึ้นมาให้เราทั้งสามเลยนะ คืออยากจะบอกในตอนนั้นน่ะว่า เฮ้ย มันโคตรเก่งอ่ะ ไอ้ตะปังของเราไม่ธรรมดานะเนี่ย
นี่ผลงานของตุงตัง เก็บไว้ ลูกที่สามเมื่อกี้ทุกคนถ่ายคลิปไม่ทัน อ๋อตุงตังเก่งมาก
น้องก็คาบมาอวดเราอะเนาะ แล้วก็เอามาให้เรา ในใจก็คงจะบอกว่า แม่แม่เบิ่งนี่ดิ หนูเก่งบอ คือตอนนั้นคือใจฟูมากเลย ภูมิใจแบบบอกไม่ถูกจริงๆค่ะทุกคน